เชิญชิมดูแล้วจะเห็นว่าพระยาเวห์ประเสริฐ คนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ก็เป็นสุข พี่น้องบางครั้งเรามีความสงสัยในความเชื่อไหมคะ บางครั้งเราจะมีความสงสัยว่าเอ๊ะสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแค่เหตุบังเอิญไหมที่พระเจ้าช่วย เวลาที่บางครั้งเราเจอปัญหา เราต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน แต่พระเจ้าก็เงียบ บางครั้งเราก็เลยสงสัยว่าสรุปแล้วพระเจ้ามีจริงไหม เอ๊ะพระเจ้าดีจริงหรือเปล่านะคะ คำถามนี้ควรจะเป็นคำถามของคนที่ไม่รู้จักพระเจ้านะคะไม่ใช่คำถามของคนที่รู้จักพระเจ้าแล้ว เพราะว่าถ้าเราเป็นผู้เชื่อเรารู้จักพระเจ้าแล้ว ประสบการณ์ที่เรามีกับพระองค์นั้นจะทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าดีจริงๆ พระเจ้าช่วยเหลือเราในทุกๆเวลา พระองค์ได้ยินเสียงคำอธิษฐานของเราในทุกๆปัญหา พี่น้องข้าพเจ้าเองก็มีความสงสัยนะเพราะว่าปกติแล้วพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานตลอดนะ ในความเชื่อ 20 กว่าปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้าเห็นว่าพระเจ้าตอบคำถามทุกอย่างที่ข้าพเจ้าขอ บางครั้งเนี่ยข้าพเจ้าลืมไปแล้ว แต่พระเจ้าก็ยังทรงตอบ อาจจะใช้เวลา 5 ปี บางครั้ง 10 ปีพี่น้อง จนลืมคำอธิษฐานไปแล้ว แต่พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ และพระองค์ได้ยินเสียงคำอธิษฐานของเรา พระองค์จดทุกคำที่เราอธิษฐาน พระองค์ทรงบันทึกไว้ พระองค์ทรงจำได้หมด เราอาจจะจำคำอธิษฐานของตัวเองไม่ได้ แต่พระองค์ไม่เคยลืม แต่คำตอบบางอย่างนั้นพี่น้องใช้เวลานะในการที่พระเจ้าจะตอบ แต่ในความเป็นพ่อของพระเจ้า พระองค์รู้ว่า คำตอบนี้ควรจะมาถึงเราเมื่อไหร่ เราสามารถที่จะดูแลพระพรนี้ได้ หรือเราสามารถที่จะรับสิ่งเหล่านี้ได้ในเวลาที่เหมาะสม นะเมื่อเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณ แต่บางสิ่งเรายังไม่ได้ขอเลยแค่คิดในใจนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องอาหารเนี่ยเราอาจจะคิดในใจว่าอุ๊ยอยากกินทุเรียนจังเลย อยากกินไข่เค็มจังเลย พี่น้องยังไม่ทันอธิษฐานนะคะ ก็มีของที่เราอยากได้มาวางตรงหน้าแล้วนะคะพระเจ้าเป็นผู้ที่ใส่ใจในเรื่องอาหารการกินของเรามากนะคะพระองค์ทรงรู้ว่าเราต้องการอะไร แล้วพระองค์ก็เป็นพ่อที่น่ารักที่อยากจะให้ลูกนั้นมีความสุข มีความแฮปปี้ทุกอย่าง นะคะ เวลาที่เราเล่าคำพยานเหล่านี้ต่อผู้อื่นน่ะ คนก็จะแบบ มีความรู้สึกว่าพระเจ้าดีแบบนั้นจริงๆหรอ พระเจ้าทำได้อย่างนั้นจริงๆหรอ พระเจ้าอัศจรรย์แบบนั้นจริงหรอ สิ่งนี้เราตอบแทนไม่ได้นะ เรารู้ว่าพระเจ้าทรงแสนดีกับเรา แต่สำหรับคนอื่น พระเจ้าท้าทายนะว่าเชิญชิมดูแล้วจะรู้ว่าพระยาเวห์นั้นประเสริฐ พี่น้องในเรื่องของพระเจ้าเราไม่สามารถที่จะรับประสบการณ์ของคนอื่นมาเป็นของเรา เพราะว่าพระเจ้าต้องการให้เรานั้นมีประสบการณ์ส่วนตัวกับพระองค์เอง นะไม่ใช่เป็นประสบการณ์มือสอง พระเจ้าต้องการให้เรามีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระองค์ แล้วชิมพระองค์ดูว่าพระองค์ทรงประเสริฐจริงหรือเปล่านะคะ คนที่ลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าก็เป็นสุข แน่นอนว่าพี่น้องชีวิตที่ มั่นคงที่สุดคือชีวิตที่มีพระเจ้านะเพราะว่าผู้ที่อยู่ในพระองค์นั้นก็เป็นสุข เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ตามเขาเรียกว่ากฎของโลกนี้แต่เราอยู่ในกฎของแผ่นดินสวรรค์ในโลกนี้เศรษฐกิจอาจจะแย่แต่ในแผ่นดินสวรรค์เศรษฐกิจไม่เคยแย่และการเลี้ยงดูก็มาจากพระเจ้าด้วยเพราะฉะนั้นการเลี้ยงดูไม่ได้ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจของโลกแต่ขึ้นอยู่กับพระคุณของพระเจ้านะว่าในฤดูกาลที่แห้งแล้งแต่เราจะไม่หยุดที่จะออกผลเราก็จะไม่หยุดที่จะเก็บเกี่ยวผล เหมือนกับอิสอัคในปีที่แห้งแล้งพระเจ้าบอกเขาว่าอยู่ที่นี่แหละไม่ต้องย้ายไปที่อื่นเหมือนกับคนอื่น แล้วเมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลอิสอัคเก็บผลได้100 เท่านะในแผ่นดินที่แห้งแล้งเพราะฉะนั้นชีวิตของเราจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าโลกนี้เศรษฐกิจเป็นยังไงนะคะแต่ขึ้นอยู่กับว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่เลี้ยงดูเราแล้วสิ่งนั้นคือสิ่งที่เราต้องโฟกัสนะคะการที่เราจะรู้จักพระเจ้าได้เราต้องโฟกัสที่พระเจ้ายิ่งเราจดจ่อยิ่งเราแสวงหาพระองค์มากแค่ไหนพี่น้องเราจะรู้จักพระองค์มากขึ้นแค่นั้นแล้วยิ่งเรารู้จักพระองค์มากขึ้นแค่ไหนความสัมพันธ์สนิทสนมความเชื่อก็จะมากขึ้นแค่นั้นเมื่อความเชื่อมากขึ้นชีวิตที่เกิดผลตามพระสัญญาก็จะเกิดขึ้นตามด้วย นะเพราะฉะนั้น เราต้องเข้ามาแล้วแสวงหาพระเจ้าอย่าฟังแต่คำพยานของคนอื่นนะแต่ว่าให้เราอธิษฐานแบบนี้กับพระเจ้าด้วยกันพระบิดาเจ้าลูกรู้ว่าพระองค์ทรงประเสริฐแล้วพระองค์ทรงแสนดีพระองค์ทรงเป็นพ่อที่รักลูกพระองค์เจ้าค่ะถ้าหากลูกนั้นไม่ได้ให้เวลากับพระองค์แต่ไปแสวงหาสิ่งอื่นในโลกนี้เพื่อตอบสนองความต้องการนั้นขอพระเจ้าทรงโปรดยกโทษให้กับลูกและขอพระองค์ทรงหันจิตใจของลูกทรงนำสายตาของลูกที่จะจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าจดจ่อที่ความดีของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ ลูกรู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เราจะไม่มองที่ปัญหาหรือสถานการณ์ในชีวิตของเราแต่สิ่งที่สำคัญคือพระองค์ทรงบอกเราว่าให้เราแสวงหาแผ่นดินของพระองค์ก่อนให้เราจดจ่อที่พระองค์ก่อนพระองค์เจ้าค่ะแล้วสิ่งทั้งปวงจะได้รับการแก้ไขจะได้รับการเยียวยาพระองค์เจ้าค่ะเรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงสัตย์ซื่อและพระองค์ไม่เคยลืมคำอธิษฐานของเรา พระองค์ทรงจดจำทุกคำอธิษฐานของเราพระองค์เจ้าค่ะและลูกขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งนั้นที่พระองค์ได้ยินเสียงคำอธิษฐานของลูกและพระองค์ทรงจัดเตรียมคำตอบไว้ให้และลูกขอบคุณพระองค์ในความรักของพระเจ้าและขอบคุณพระเจ้าในการจัดเตรียมให้กับลูกทุกๆวันทำให้ลูกนั้นไม่ขาดสิ่งดีใดๆและลูกไม่ขัดสนในสิ่งใดเลยพระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าพระเจ้าของลูกเป็นเจ้าของคลังทรัพย์และพระองค์ทรงให้กับพวกเราอย่างยัดสันแน่นพูนและล้นพระเจ้าและขอบคุณสำหรับการปกป้องการอารักขาพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทะลุทะลวงและการจัดเตรียมขอบคุณที่เรายังคงเกิดผลในทุกเวลาพระเจ้าสิ่งที่สำคัญคือเราขอบคุณพระเจ้าว่าเรานั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับกฎเกณฑ์หรือเศรษฐกิจของโลกพระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าในโลกนี้มีแต่ความสิ้นหวัง ไม่มีความหวังในสิ่งใดเลยพระเจ้า แต่เรามีพระเจ้าผู้ทรงเป็นความหวังของเรา ซึ่งพระองค์ทรงให้เราอยู่ในโลกนี้เพียงชั่วคราว แต่การเลี้ยงดูการจัดเตรียมทั้งสิ้นมาจากแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า เพราะเราเป็นประชากรของแผ่นดินสวรรค์ เราไม่ได้เป็นประชากรของโลกนี้พระเจ้า เราถูกแยกออกมาแล้วพระเจ้าเพื่อให้เรามีชีวิตที่แตกต่าง เราถูกแยกออกมาให้เรานั้นเป็นแสงสว่างในความมืด ในขณะที่โลกกำลังมืดลง แต่ประชากรของพระเจ้ากำลังส่องสว่างมากขึ้นและมากขึ้นพระองค์เจ้าค่ะ พระเจ้าเราอธิษฐานว่าชีวิตของเรานั้นจะถวายเกียรติแด่พระองค์ในทุกๆทาง ไม่ว่าเราทำสิ่งใดทุกสิ่งก็จะสำเร็จพระเจ้า ที่สำคัญคือให้เรามีประสบการณ์อย่างเป็นส่วนตัวกับพระองค์พระเจ้า เพื่อที่จะเพิ่มพูนความเชื่อของเรา และให้เรามีท่าทีชีวิตที่ถูกต้องในการดำเนินชีวิตในโลกนี้ ให้เราอยู่ในชัยชนะของพระองค์ ให้เราอยู่ในสติปัญญาและการจัดเตรียมทุกสิ่งของพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานขอกำลังอันสดใหม่ที่มาจากพระองค์ การเสริมกำลัง การเสริมสติปัญญาและทุกสิ่งที่จำเป็นในวันนี้ที่เราจะเผชิญชีวิตอย่างมีชัยชนะและเต็มล้นไปด้วยการเจิม เต็มล้นไปด้วยสันติสุขที่มาจากพระเจ้า และหัวใจของเรานั้นปราศจากความกลัว พระองค์เจ้าค่ะ เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเป็นพระวิญญาณแห่งความกล้าหาญที่พระองค์นั้นสถิตอยู่ในชีวิตของเรา ให้เรามีหัวใจที่กล้าหาญเหมือนกับพระองค์พระเจ้า และจะไม่มีสิ่งใดที่ทำให้เราหวาดกลัว หรือท้อถอยได้ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับความยิ่งใหญ่ และที่พระองค์ทรงยึดเราไว้พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ให้เรามีประสบการณ์ในทุกๆด้านกับพระองค์พระเจ้า ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับการหนุนใจจากพระวจนะของพระเจ้า ถ้าพี่น้องชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าพี่น้องต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ สามารถที่จะกดได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ